กีฬาชาวไทยภูเขาจังหวัดน่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดน่าน
พระนครอนันต์เฮ กลุ่มชาติพันธุ์
ของจังหวัดน่าน เพื่อก่อให้เกิดความรักความสามัคคี ส่งเสริมสุขภาพพลานามัยที่ดี
ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการแข่งขันกีฬาชาวไทยภูเขาจังหวัดน่าน
ร่วมในการส่งเสริมกีฬาในโอกาสนี้ด้วยนะครับ กีฬาบนป่ากลางครับ โดยท่านกำนันศิลปชัยแซ่สงเป็นผู้รับมอบครับ
มีท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ จากทั่วเปิดในครั้งนี้ด้วยนะคะ มหาวิทยาลัยชาวไทยภูเขาในครั้งนี้นะคะ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนของเรานะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ รู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักให้อภัยวิ่งเล่นรักและสามัคคีนั่นเองค่ะ
ครับ ก็มีจุดการแข่งขันมีกี่จุดใหญ่นะครับคุณครูวิสนามหลักแห่งนี้ก็เป็น ตอนนี้นักกีฬาสี่
ก็ขึ้นลงดอยหรือว่าใส่ของไปสวนไปนาก็ต้องใช้ขวยตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็เลยดัดแปลงมา
ชายวิ่งแบกกรวย สี่ร้อย เมตรหญิง กลิ้งคกชายและกลิ้งคกหญิงค่ะ
แล้วก็ปั่นด้วยเครื่องจักรนะฮะแล้วก็ทั้งค่าเขียนเทียนอะไรต่างๆต่างๆพวกนี้มีมีหมดที่ปากกาเลยครับ
ตอนนี้นะครับกีฬาสากลก็จะตะกร้อฟุตบอลเจ็ดคนนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของ
นะครับไฮไลท์ อันดับหนึ่งมาแล้วครับ อันดับสอง
มีทรายทรายหนักเท่าไหร่ ทรายสามกิโล
นักกีฬาทุกคนพร้อมไหมครับ
ไม่ได้ง่ายนะครับ
วิ่งชก ห้าสิบเมตร แปดลูกนะครับ แต่ให้กลิ้งชก ให้ถึงเส้นชัยนะครับ ถือว่าเป็นอันดับที่หนึ่ง เส้นหน้านะครับ เส้นหน้านะครับ มีพี่ต่อยชัยชัยคองครับพี่ก้องจิรพงษ์อยู่นะครับตรงนี้ ว่าไงครับ สองคน อันดับสามมาแล้วนะครับ
ชนไปเลยลูกชนไปเลย
และก็อันดับที่สี่นะครับ
ชนไปเลย
หวย
หัว
ตอนนี้ขอเชิญครับ เราจะเริ่มมอบรางวัลประเภทหญิงก่อนนะครับก็ประเภทแรกก่อนนะครับการวิ่งแบบหวยหญิงนะครับ